ตลาดท่าเสด็จนะครับ ตลาดท่าเสด็จจังหวัดหนองคาย
อยากได้ ข้างนอกเห็น100เดียว
อืม ตรงนี้ขายแพงเหรอ
เมื่อกี้เห็นลงรถนะมันแค่100เดียว
อืม
มันจะไปทางแม่โขงอยู่นะมั้ง
ไม่ค่อยจะมีคนเท่าไหร่เนาะ
โอเค โอเคโอเค
เอาอะไรน้องเหนียวได้อะไร
แม่
เอาก็เดินออกมาคนเยอะคนดีกัน
ทานข้าวทานน้ำนั่งได้นะครับส้มตำปลาเผาทุกอย่างปลาหมึกราคาร้านผมผัดเผ็ดผัดชาซูชิโรเกียทอนครับ
ของแท้ค่ะที่ลองกินได้
ข้าวทานน้ำไหมครับ
ใกล้ท่านน่ะ มาสามมาสี่รถตู้มา
ตรงนี้